คือคือยังไงคือตอนเนี้ยถ้าประชาชนเขามองอ่ะเขาก็มองว่าเออมีการขับออกจากวัดแล้ววัดอื่นก็ไม่รับเนี่ยมันจะขาดจากความเป็นพระทีเนี้ยประชาชนเขาก็จะเข้าใจว่าเจอที่ไหนเขาจะจับสึกอะทีเนี้ย
มันบ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่แน่นะพระอาจารย์
ไม่ไม่ใช่มันเป็นบ้านเมืองเถื่อนไม่กฎเกณฑ์กฎหมายบ้านเมืองเลยเลย เมื่อ ให้ผลทางการ มหาเถรสมาคม ตัวบทกฎหมายต้องมีคำให้อาตมาสละสมณะ
อ่า
เออหมายมันเป็น บ้านป่า ใช้อิทธิพล มา เอ่อตามไล่ล่ามาซึ่งอาตมาก็ไม่ทำผิดกฎหมายอะไร อย่างนี้มันใช่เหรอ
แล้วทำไมพระอาจารย์ไม่ออกออกมาในที่แจ้งมาให้ประชาชนทราบว่าก็ไม่ได้หนีไม่ได้อะไรไม่ได้ผิดอะไรทำไมไม่ออกมาชี้แจง
นี่ เนี่ย อธิบายอยู่นี่
อืม
ให้ทนาย ให้ดีกว่า
ให้ผมฟังเนี่ยคนดูแค่ สองพันสามร้อย เองนะพระอาจารย์ทำไมไม่บอกช่องทีวีใหญ่ๆเอาเอานักข่าวไหมผมให้นักข่าวไปสัมภาษณ์
เดี๋ยวอาจจะ ได้
อะไรนะครับ
ตอนนี้ยังไม่พร้อม
แล้วพระอาจารย์พร้อมวันไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะทราบ
หรือหรือจะออกทีวีไหมฮะออกช่องไหนรายการไหนไหมผมเดี๋ยวผมจะติดต่อทางช่องรายการให้ด้วย
ก็ เอาเป็นเอาเอาเอาเป็นวัน วันจันทร์ก็ได้ วันทำงานที่จันทร์ก็ได้
อยากออกช่องไหนอยากออกช่องไหนเดี๋ยวผมจะลองติดต่อให้
ออกการ ที่น้ำฝนนะ
อะไรนะครับ
ออกการลงคนจะลงที่น้ำฝนหน่อย
อยากออกกับหลวงพี่น้ำฝน
เออโหนกระแสก็ได้
โหนกระแสเขาคงไม่ให้ไปหรอก หรอหรือว่าโหนกระแสดี โอ้สัญญาณไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยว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 อืม เออเดี๋ยวก่อนนะเอายังไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรอีกใหม่อีกรอบนึงสัญญาณก็ไม่มีอืมมันจะไม่จับสื่อกลางรายการเหรอทีนี้ ยังยังไงนะพระอาจารย์อยากได้ยังไงนะตอนนี้วันสองวันเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่จะปรากฏตัวไหมฮะหรือไม่จะไม่ปรากฏตัว
เสาร์อาทิตย์ ไม่ปรากฏ อาจจะเป็นจันทร์วันโน่นแหละ
อ๋อจะไม่ปรากฏปรากฏตัววันวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วไม่กลัวเหรอฮะว่าเขาเจอที่ไหนเขาจะจับสึกเนี่ย
อาตมา ทำ อาตมายังไงในเมื่อมายังไม่ในวิอาตมาพ้นความเป็นพระ
เออ
ตึกด้วยข้อหากฎเถื่อนนะมันบะกฎ คนเถื่อนอำนาจชนเถื่อนเหรอ
เออ
ให้พ้นสังกัดวัดเนี่ยวิหมายบอกมหาเถร พ้นให้ เจ็ดวัน แล้วคุณจะเอาอำนาจไหนมาจัดการอาตมา กฎหมายไหนกฎหมายอำนาจข้อไหนให้อำนาจคุณน่ะ นะ
อืม
ใช่ไหม
อืมเอ้าคุณได้ยินข่าวว่าเนี่ยเนี่ยเขาไลฟ์เขาเขาคอมเมนต์มาเนี่ยบอกว่าคุณกันจอมพลังตามหาพระอาจารย์อยู่อยากจะดีเบตกับกันจอมพลังไหมหรือว่าไงอ่ะ
อืม อาตมา ตั้งข้อว่าเป็นกระบวนการ ทำลายพระสงฆ์และพระพุทธศาสนา
คิดว่าเขาทุกคนเป็นเป็นขบวนการร่วมกันเหรอฮะ
ก็เขาไป ใส่ ใส่ร้าย กับหมอปลาน่ะ มัน เนี่ยเขา เพื่อ อาตมาคุณรู้ว่าไอ้คนที่ชกอาตมานั่งอยู่ในห้องใต้ดินกับไอ้กันจอมพลัง
อ่า
อ่าเขาอยู่เขาเขาเขาวางแผนเขาจะรุมสกรรมทางไอ้ เนี่ย
เดี๋ยวผมผมผมตอบผมต่อสายกันจอมพลังด้วยกันได้ไหม
ไม่คุยอย่าไปคุยเลยคนแบบ
เอาเหรอนึกว่าคุยถ้าคุยผมต่อให้เลยนะ
ไม่คุยไม่คุยคุยไม่ได้หรอกคุยกันไม่ ทีนี้นะเพราะเขาเป็นปัจเจน
อืม
นะ สังคมไม่ตอนที่อาตมาเดินเต็มรบกฎหมายเขาแย่ง ไปจากมือเด็ก
อืม
ร้องให้ตัว ก็เห็นประชาชนก็เห็น อาตมาก็เห็น ก้าวแรกเข้าไปเนี่ย เมียหมอปลาทำขนาดนั้นน่ะ
อืม
แล้วนี้ นั้นเนี่ย กันจอมพลัง ไปถ่าย
วันวันวันจันทร์นี่ร้องช่องเจ็ดเลยไหมออกช่องเจ็ดเลยไหมอ่ะ
ก็ สนใจสนใจ
สนใจไหมช่องเจ็ดเดี๋ยวผมติดต่อช่องเจ็ดให้ถกไม่เถียงสักดอกไหม
เถียงกัน
ฮะ
เถียงกัน
อะไรนะ
จะเถียงกัน
เอาก็พระอาจารย์อยากได้ใครอ่ะผมเดี๋ยวผมจะประสานให้
ช่องเจ็ดเขาสัมภาษณ์นี่แล้วนี่พี่น้ำฝน
ถกไม่เถียงนะถกไม่เถียงไปหรือยังอ่ะ
เชียร์ เถียง ยังไม่คุว่ามัน มันออกแบบ
สัญญาณพระอาจารย์ไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวคุยมาอีกทีนะ
ฮะ
งั้นเดี๋ยวคุยอีกทีนะ
เดี๋ยวเราผมโทรอีกรอบหนึ่งมันยังไม่เคลียร์ โอ้ยโทรศัพท์ขึ้นก็ไม่ดีนะท่านนี้ก็ ยังยังไงนะพระอาจารย์พระอาจารย์ต้องการยังไงนะตอนเนี้ย
ก็ถ้าช่องเจ็ดก็น่าสนใจ
อ่าช่องเจ็ดน่าสนใจแล้วไงต่อ
แต่รายการถกไม่เถียงเนี่ยอาตมายังไม่รู้ว่ารูปแบบรายการเป็นแบบไหน
เอาก็ไม่มีมีอะไรก็ถามไปตอบมาถามไปตอบมาเหมือนกันนี่แหละ
อืม
คล้ายๆกันทุกรายการก็เหมือนกันให้ความเป็นธรรมทุกคนนะฮะพื้นที่เปิดให้ให้คุยหมดนั่นแหละครับไม่มีใครเข้าข้างใครอยู่แล้วรายการทีวีอ่ะ
เอ่อกี่ กี่นาทีกี่นาที
ชั่วโมงหนึ่งฮะพอไหมฮะ
ก็เดี๋ยวให้แต่มาลองไปศึกษารายการดูก่อนเนาะ
ได้หรือพระอาจารย์อยากได้ช่องไหนยังไงก็ติดต่อผมมาได้เดี๋ยวผมประสานให้เราอยากให้เจอกับกันจอมพลังไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะไปคุยอะไร
หรือพระอาจารย์อยากเจอกับใครหลวงพี่น้ำฝน
มันผิดประเด็น
พระอาจารย์อยากเจอหลวงพี่น้ำฝนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าหลวงพี่น้ำฝนเบอร์หนึ่งมาเลยอ่าหลวงพี่น้ำฝนใครอีก
นะก็ ก็คงไม่มีใครนะนะคงไม่มีใคร
อ๋ออยากเจอหลวงพี่น้ำฝนส่วนพระอาจารย์จะมีใครที่จะเป็นแกนนำเข้าข้างหรือว่าแบบมาช่วยเหลือกันไหมฮะมีไหม
ก็ต้องต้องไปดูอีก อืม
อืม
เย็นก่อน
อ่าครับผมแล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้นี่เอ่อบิณฑบาตเช้าไหมฮะ
ช่วง ไม่ผิด
ไม่บินไม่บินเนาะ
อืม
เอาแล้วที่คลิปออกมาเมื่อเช้านี้ว่าไปบินที่ห้วยขวางนี่คลิปจริงหรือเป็นคลิปเก่าหรือยังไงไอ้ซื้อข้าวเซเว่นกินอ่ะ
คลิปเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยช่วง
อ๋อคลิปเก่าแล้ว
ต้นปี ช่วงต้นปีมันไปตัดต่อ
อ๋อมันมาต่อต่อ
อ่านี่คือนี่คือภัยของสารมวลชน
อ่าภัยศาสนา
ใช้ภาษี แม้แต่ร้องเพลงคลิปร้องเพลงก็กำลัง
เออคลิปร้องเพลงไงเพลงอะไรนะพระอาจารย์ลอยกระทงหรือคลิปอะไรอ่ะ
รักกันไว้เถิด
เออรักกันไว้เถิดอันนี้คลิปนี้ปีไหนฮะ
ก็น่าจะปีนี้แหละแต่เป็นการ ร้องเพลงเนี่ยพูดเพราะ สับ
พระอาจารย์ร้องจริงไหมหรือว่าพูดหกคำแล้วเขาจับมาจับทำเป็นเพลง
เขาก็ตัดต่อตัดต่อ
อ๋อตัดต่อ
เป็นการเองเพื่อไตเติ้ลให้เห็นว่าสภาเนี่ยมันถกเถียงกันเรื่องชาติพันธุ์
เออแต่แต่แต่ว่าไม่ได้ร้องจริงนะเขาตัดต่อเนาะ
ร้องจริง
เอาร้องจริงเหรอฮะมันร้องได้หรือไม่ไม่อ่ะพระอ่ะเนี่ย
ไม่มันเป็นการร้องเพื่อการสอน
อ๋อไม่ใช่ร้องเพราะความความบันเทิงอ๋อ
เป็นการสอน อ่าคือคือร้องให้เห็นว่าสภามัน พันเรื่องชาติแล้วมันถกเถียงกันแบบสร้างความแตกแยก
อ่า
ในความเป็นเผ่าพันธุ์ไทยชาติไทย
อ่า
เนี่ย คุณไปดูเนื้อหาเต็มสิคิด อืมว่าแต่มันเรื่องอะไร
เออเออผมก็เห็นเฉพาะโซเชียลมันเปิดว่อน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 มานิดเดียวไงส่วนผมไป
ก็นี่
ดูในช่อง TikTok พระอาจารย์มันไม่เห็นคลิปไงผมก็เลยงงว่ามันเป็นปีไหนนะ
มีคลิปคลิปคลิปนี้มี มี
เออ
มันถึงตัดต่อมาได้ไงเพราะมันมีคลิปอยู่
อ่าครับ
เออนี่คือความ สื่อ ใหม่ท
เอี่อ
มุ่งจะทำลายใครมันก็ ชี้นำเพื่อการทำลาย อืม
เออคือคือตอนเนี้ยพระอาจารย์ตอนเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไปอุโมงค์แล้วเนี่ยยังไงเราก็ไม่สึกใช่ไหมฮะไม่ยอมสึกใช่ไหมฮะ
ก็มันก็เป็นอย่างนั้น มันก็เป็นนะเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้ทำความผิดอะไร
อืมจะไม่สึก ไม่ไม่มีวัดอยู่ก็ได้ไหมฮะไม่มีวัดอยู่ก็ได้เหรอครับหรือว่าไง
อันนั้นค่อยอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขกันไป
เออ
อืม ยังไงกันสังคมว่า ตามเท่านั้นเอง
อืม
อืม ฝากไว้ด้วยนะทนายพัฒน์ เนี่ยบ้านนี้เมืองนี้มันต้องอยู่กันด้วย กฎเกณฑ์กติกา
อ่า
สังคมที่มันเป็นธรรม
อ่า
เนี่ยอย่าให้กฎหมู่กฎอันธพา
อ่า
ลมาอยู่เหนือกฎหมายกฎ
อ่า
ธรรม นะครับ
อ่าได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝากทิ้งท้ายไว้เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ฝากไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวผมโพสต์ให้แล้วกันว่าเอ่อพระอาจารย์อยากดีเบตกันกับเอ่อทางพระเอ่อหลวงพี่น้ำฝนนะ
อ่าเจริญพร
ขอขอพื้นที่ส่วนกลางเนาะในการดีเบตกันเนาะ
อ่าอ่าหลวงพี่น้ำฝนนะแผลเต็มตัว
อ่าพระอาจารย์อยากเปิดหลวงพี่น้ำฝนว่างั้นเถอะ
ใช่
เอออยากเปิดหลวงพี่น้ำฝนเหมือนกัน
ตัว อ่า
อ่าศึกไม่อยากศึกเดียวเหมือนกัน
ใช่
อ่าถ้าศึกไม่อยากศึกเดียวนะตอนนี้นะเป็น
อ่า
เรื่องพระกับพระว่ากันเนาะเอาว่ากันตามข้อธรรมข้อวินัยเนาะ
อาตมาจะสึกหลวงพี่น้ำฝนก็ต้องสึก
อืมเอาได้เดี๋ยวผมประสานให้นะเดี๋ยวหาพื้นที่กลางให้ หลวงพี่น้ำฝนศึกอ่าพระอาจารย์ฝึกอ่าศึกเนี่ยหลวงพี่น้ำฝนต้องไปด้วย
อ่าเพราะแกละเมิดเพราะแกเพราะแกก็ละเมิดวินัยเป็นอาจิน
อ่าแล้วก็เดี๋ยวหาให้ อ่าได้ฮะก็ต้องมานั่งดูว่าใครละเมิดจริงกับไม่จริงกันนะ
อืม
อ่า
แล้วคุณว่าคุณว่าเสกกระเป๋าขายเนี่ยละเมิดวินัย
อ่าเสกกระเป๋าขายก็เป็นแผนหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วยเนาะพระอาจารย์ไม่เห็นด้วย
อ่าอ่าสะสมรถยนต์เต็มวัดนี่ เอ่อถูกต้องหรือเปล่า
เออสะสมรถยนต์เต็มวัดเนี่ยถูกต้องไหมเนาะเยอะหลายคันส่วนพระอาจารย์นั่งขับคันหนึ่งก็เหมือนกันเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิด
อ่า อ่าเจิมเจิมหน้าหน้าทองเนี่ย
อืม อ่าเจิมหน้าหน้าทองด้วย เอฟ ซี ผมก็เห็นด้วยว่าเจิมหน้าหน้าทองอ่า
อ่า แล้วก็เอ่อ เอ่อสึกพระโดยที่ โดยที่ท่านไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก
อ่าจะจับสึกพระไปไล่ล่าจับสึกพระนี่ผิดไหมเนาะ
อ่า
อืม
เยอะแผลแกเนี่ยเยอะนะ
อืม
แล้วแล้วเงินทองเนี่ยมากมายเนี่ย ต้องตรวจสอบไหม
อ่าต้องตรวจสอบหลวงพี่ด้วย
อ่าเอาเงินไปทำอะไร
อืม
เนี่ยแกพูดนะแกบอกว่าแกเอาเงินมา มาด้วยตัวเอง
แต่แต่แต่เขาก็บอกว่าเขาเอาไปสร้างโรงพยาบาลนะพระอาจารย์
ก็ไอ้ที่สร้างมันก็สร้างแต่ที่ที่เข้ากระเป๋าเนี่ยมันมันมันเงินมีไปทางไหนบ้าง
อ่า เฮ้ยพระอาจารย์มีหลักฐานหรือไปกล่าวหาเขาเนี่ย
ไม่ได้กล่าวหาถามไงว่า
อ๋อถามอยากถามอยากถามอยากถามหลวงพี่น้ำฝนโดยผ่านผ่านกันตรงๆเลย
ใช่
เออเออเออ
มันมันต้องไปตรวจสอบไหมว่าเงินทอง
เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเจอกันกับหลวงพี่น้ำฝนนี่เจอต่อหน้ากันเขาจับสึกทำไงเนี่ย
ไหน
เขาจับสึกได้ไหมฮะ
ก็ถึงวันนั้นก็รู้เอง
เหรอฮะเออเนาะพอดีว่ารู้สึกว่าออกข่าวมาหลวงพี่น้ำฝนก็อยากจะเจอพระอาจารย์อยู่เหมือนกัน
นะ ทนายพัฒน์
ครับ
อาตมาไม่ใช่ผู้ร้ายนะ
อืม
อ่า แล้วอาตมาก็ไม่ได้ต้องอาบัติถึงต้อง ขาดจากความเป็นพระนะ
อืม
อ่าจะมาจับอาตมาข้อหาอะไรนี่คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์หรือมามามาเป็นตำรวจวินัยวินัยธิการเหรอ
ครับ
ที่ที่มาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือน
ครับ
พระสงฆ์ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เอาเอาอย่างเช่นอาญาอะไรอ่ะอาตมาต้องคำ
พิพากษา
รอลงอาญา
ครับ
มันผ่านไปตั้งสองสามปีแล้วนะอาญาไอ้การรอลงอาญาก็หมดแล้วยังเอามาพูดว่าอาตมาต้องต้องคดีต้องมีความผิดเนี่ย
ครับ ครับ
นี่คือนี่คือ จิตสกปรกมาก
อืม
นะไม่ใช่จิตแห่งความเป็นพระไม่ใช่จิตแห่งความเมตตา
อืม
นะฮะ ปุ๊บ ให้มันถูกไหมอ่ะ แล้วตอนนี้ปลุกปลุกระดมใส่ร้ายอาตมาเนี่ยมันมันมัน
อืม
เขาว่าจะตามหน้าที่ว่าตัวตามตัวกฎก็ไม่เท่าไหร่นะอันนี้อันนี้ต้องสึกต้องสึกต้องสึกไปบีบเจ้าวาดด้วยป่าใช่
อืม อืม
ทนายทนายทนายของเขาเนี่ยทนายพจน์เนี่ย นั่นน่ะไวยากรณ์ทนายของหลวงพี่น้ำฝนนั่นน่ะ
อืม อืม
ถามว่าทนายเนี่ยต้องรับใช้พระเนี่ยแล้วมา
อืม
บังคับพระเนี่ย บ้านนี้บ้านบ้านนี้เมืองนี้มันคืออะไร
อืม
วิปริตกันไปใหญ่แล้วสิ่งที่ทำน่ะ
อืมเอาได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมเป็นธุระให้เดี๋ยวผมประสานให้นะ
เดินผ่าน
ได้ครับเอาตามนี้รบกวนพระอาจารย์ตอนนี้ก็วันสองวันก็เอ่อดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะเดี๋ยวเขาเจอก่อนเขาจับสึกก่อน
อ้าวก็ยังยังจะยืนพูดอย่างนี้อีกแสดงพูดไม่อยู่นะนี่มาสึกอาตมาด้วยข้อหาอะไร
เอาแต่อ๋อครับครับ ผมผมไม่รู้เลยข้อหาไอ้ไอ้ตัวบทของของพระธรรมวินัยเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ทราบ
ถ้า ไอ้อาตมาก็อ่านให้ฟังแล้ว
อ่าครับผม
การการเร่ร่อนแล้วมหาเถรสมาคมต้องมีไฉให้ลาสิกขา ภายใน
อ๋อครับผม
คือคือตัวบทกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นนี่ก็มหาเถรยังไม่ได้วินิจฉัยอ่ะ
ครับผม
อ่าแล้วจะมาสึกอาตมาด้วยข้อหาอะไรเพื่อสังคมสร้าง
อ่าอ่า
ให้กับสังคม
เป็นเป็นการเหมือนลักษณะเป็นการสร้างวาทกรรมเหรอฮะให้เกียรติชังพระอาจารย์พระอาจารย์มองอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่สร้างวัฒนธรรม
อ๋อ
ความเข้าใจผิดให้เกิดความรังเกียจ
อ่าอ่า
อืม ถามว่าจะเอาสังคมแบบนี้เหรอจะสร้างสรรค์สังคมให้เป็นคนช่อฉนเอ่อชนนี่เหรอ
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่ว่าไปตามตัว กติกาที่มันมีอยู่ล่ะ
ครับ
สร้างขึ้นมาแล้วไม่ แล้วแล้วสังคมมันจะเคารพกันด้วยอะไรอ่ะ
เออเออเออได้ครับได้เดี๋ยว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 ผมจัดการให้เป็นธุระให้พระอาจารย์นะฮะเอาก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะที่ฟังอยู่นะฮะอ้าวเดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวยังไงผมติดต่อไปนะ
อ่าเจริญพร
ครับผมครับครับครับสาธุครับ